ครับในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
เก็บภาพไปเยอะ ถ่ายไปเยอะส่งให้กูด้วยนะ
หลายหน่วยงานครับ มีไฟป่า กรมป่าไม้ กับเขตรักษาพันธุ์ กับชาวบ้านครับ ร่วมกิจกรรมปลูกไผ่ลวก
ห้ามยิ้มนะ ต้องใช้หน้าบูด เพราะว่าเขาเฮ็ดเวียก มันบ่แม่นหยัง ถ่ายเอาครับ ถ่ายเอาเฮ็ดเวียก หน้าบูดๆ ไว้
ให้บอลเลย ให้บอลเลย
คนไหนแล้วมา มา คนไหนแล้วมา
โอ้ย ถ่ายยังถ่ายหรอก มึงสิถ่ายตั้งแต่คนเดียวติเด้
เอาปลูกให้มันได้ก่อน เออ นี่ครับ ปลูกไผ่ลวกครับ เพื่อให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ เก็บกินครับ
มาถ่ายกูสิ
เก็บหักกิน เพราะว่าทางเขตรักษาพันธุ์เขาก็สิบ่ให้เขาหาในเขตครับ เพราะว่าไผ่ลวกทุกปีต้องเข้าไปหาในเขต
เอาปลูกให้มันแล้วนะ
เอา ไทยแล้วบ่
ท้าย ท้ายแล้วครับ
เห็นหูเจ้าฟองยังแป้งยัดเลย
เสร็จแล้วครับ เสร็จภารกิจ เออเก็บถุงยางน้ำเก็บถุงยางไว้ทิม เป็นขยะมลพิษ พื้นที่ป่าครับเขตแนวกันชน
เอาแดง
อันนี้เห็ดยังนี่
เฮ็ดละโงก
โอ้ ได้เห็ดครับเห็ดละโงกน้อย
เฮ็ดละโงกหน่อย
เสร็จภารกิจครับกินก๋วยเตี๋ยว